นักกีฬากับการกินน้ำ ก็วันนี้มาในหัวข้อ เรื่องการกินน้ำนะครับ เพราะว่าสาเหตุมันมาจาก มีเด็กหลายคน ที่ ผมเคยคลุกคลีเคยสอนเคยอะไรมา ก็จะมีคนเข้าใจผิด แต่เด็กพวกนั้นผมก็สอนไปหมดเรียบร้อยแล้วเขาก็ปรับตัวแล้ว ก็คือว่าประมาณว่าเวลาเราตั้งให้ซ้อม session 1 2 3เนี่ยประมาณ 15 20 25 นาทีไม่เกิน 30 นาทีเงี้ยเราจะให้พักกินน้ำแล้วเด็กเขาชอบ เล่นบอลต่อแล้วบอกว่าเราถามว่าทำไมไม่กินน้ำ เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับยังไม่หิว1 2เวลาแข่งหรือเวลาอุ่นเครื่องผมจะได้ไม่ต้อง หิวน้ำมันจะได้ชินครับ ซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเข้าใจผิดแล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนด้วยก็เข้าใจผิด ผมก็จะมาแนะนำว่าการกินน้ำนะครับมันจำเป็น มากๆเพราะว่าหนึ่ง ถ้าเราไม่กิน ในระหว่างการแข่งขันหรือออกกำลังกายทุก15นาทีทุก20นาที จะทำให้หัวใจเราเต้นเร็วขึ้น เพราะว่าในเลือดของเรามี น้ำเป็นส่วนประกอบหลัก แล้วก็เมื่อไม่มีน้ำเข้าไปก็จะทำให้เลือดมันหนืดเมื่อเลือดหนืดหัวใจก็ต้องบีบตัวแรงขึ้นทำงานหนักขึ้นเมื่อทำงานหนักขึ้นหัวใจก็เต้นเร็วขึ้นเต้นเร็วขึ้นเราก็เหนื่อยมากขึ้นเพราะว่าความเหนื่อยความฟิตอะไรมันอย่างที่เคยบอกไปเรื่องโซนการเต้นหัวใจหัวใจเต้นเร็วเรายิ่งเหนื่อยเหนื่อยยิ่งใช้พลังงานเยอะ กล้ามเนื้อ ก็จะทำงานหนัก เนื่องจากไม่มีน้ำไม่มีเกลือแร่ไม่มีอะไรเข้าไป ซึ่งตอนนี้พูดถึงเรื่องน้ำก่อนก็ ถ้าถามว่าควรกินทุกกี่นาที อย่าให้กระหาย ถ้าผมแนะนำก็คือ 15-20 นาทีประมาณนี้ครับอย่าพยายามอย่าเกินซึ่งแต่ละคนก็จะมีการกระหายน้ำที่ต่างกันมีการสะสม น้ำในร่างกายที่ต่างกัน การนำไปใช้ที่ต่างกันก็ลองปรับตัวเองดูแต่ อย่าเข้าใจผิดว่าการที่ซ้อมแล้วอดน้ำ จะทำให้เรา เวลาลงไปแข่งแล้วเราจะ ไม่หิวน้ำเราจะเล่นได้เราจะชิน เมื่อชินเราก็จะ ไม่ต้องแบบคอยกังวลเรื่องน้ำเรื่องอะไรซึ่งมันทำให้ประสิทธิภาพร่างกายเราอาจจะชินจริงชินด้วยความรู้สึกว่าเราซ้อม20นาที เราไม่กินน้ำเลยเราแข่งเราต้องทำได้สิเราอาจจะชินจริงครับชินด้วยความรู้สึกแต่ร่างกายอ่ะมันขาดน้ำแล้วเมื่อกระหายน้ำนั้นคือร่างกายขาดน้ำแล้ว ดังนั้นควรจิบน้ำ ตลอด ถ้ามีโอกาสซึ่งฟุตบอลมันก็จะมีลูกบอลออกเตะมุม หรือ ลูกทุ่มสังเกตดูในพรีเมียร์ลีกไทยลีกหรืออะไรต่างๆเขาก็จะมีวางเกลือแร่ข้างๆมีวางน้ำข้างๆก็ก่อนทุ่มบอลก่อนวิ่งไปทุ่มบอลก็หยิบน้ำมาบีบใส่ปากปุ๊บแล้วโยนแค่จิบหนึ่งไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวจุกก็จิบหนึ่งให้ร่างกายมันได้ไม่ขาดน้ำแค่นั้นเองครับก็ลองสังเกตดูเพราะว่ามันเป็น มันมีงานวิจัยอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วว่าร่างกายต้องกินน้ำอะไรขาด ในเหงื่อมีเกลือแร่อะไรบ้างต้องเติมอะไร ซึ่ง หลังพักครึ่งเราก็กินเกลือแร่ ก็ประมาณว่าสปอนเซอร์หรือเกตาเลหรืออะไรพวกเนี้ยกันแล้วแต่ที่เราชอบรสชาติก็ว่ากันไปก็มันก็จะมีทั้งน้ำตาลมีทั้งเกลือแร่ที่เราสูญเสียไปกับเหงื่อ ในการแข่งขันบอล7คน20นาทีครึ่งละ20 25เนี่ย ในระหว่างนั้นเราควรจะวางน้ำข้างขวดส่วนเคล็ดลับส่วนผมทำเองเช่นนะครับเช่นเส้นตรงนี้แบ็คขวาตรงที่ผมยืนเนี่ยทางนู้นคือซุ้มมานั่งสำรองซึ่งมันคนละฟากกันเลย คนละฟากกันเลย เราจะวิ่งไปจิบน้ำก็เราจะหลุดตำแหน่งผมก็จะหยิบน้ำมาคนหนึ่งถ้าผมรู้ว่าผมเล่นอีกฝั่งหนึ่งหยิบน้ำมาคนหนึ่งวางไว้นอกเส้นถ้ามีป้ายสปอนเซอร์ ป้ายผู้สนับสนุนก็จะวางไว้ข้างๆหรือข้างหลัง เมื่อบอลไปไกลนู่นหรือว่าบอลออกหลังเราจะบอกโกเดียว เราก็วิ่งมาเปิดน้ำกินแต่ผมจะเจาะผมจะใช้กุญแจรถเจาะ ซึ่งมันจะมีอยู่ในผมจะพกไอ้ของแหลมนิดๆไว้ในกระเป๋าสตั๊ดอยู่แล้วก็เอาน้ำมาแล้วก็เจาะหัวมัน เพื่อเวลาวางไว้ตั้งพอจะกินก็จับบีบใส่ปากได้เลยบืดไม่ต้องมาเสียเวลาเปิดแล้วก็จับบอลทุ่มหรือเตะมุมเราพร้อมก็นี่เป็นเคล็ดลับของผมผมจะเติมตลอดที่มีโอกาสนะครับผมจะไม่ได้จับเวลาเลยผมจะเติมตลอดที่มีโอกาสจะจิบจิบจิบอยู่ใกล้ขวดน้ำจิบอยู่ใกล้ขวดน้ำจิบซึ่ง20นาทีเราไม่จำเป็นต้องกินก็ได้นะที่จริงแต่ว่าถ้าเรากิน อย่างที่พูดไปคือ หัวใจเราทำงาน ไม่หนักมากจนเกินไปทำให้เรา หัวใจไม่เต้นเร็วเราก็จะเหนื่อยน้อยกว่า น้อยกว่าเยอะเลยน้อยกว่ามากเลยก็อันนี้ ลอง เอาไปปรับใช้ดูนะผมเสริมอีกอันนึง อาหารหลังออกกำลังกายหรือหลังแข่งบอลอย่างเงี้ย พักครึ่งกินเกลือแร่หลังแข่งก็ควรกินเกลือแร่เพิ่มเข้าไปด้วยแล้วก็ อาหารก็คาร์โบไฮเดรตโปรตีนก็รู้กันอยู่แล้วเนาะมีข้าวมีเนื้อสัตว์มีไข่มีโอ้เยอะแยะมากมายก็ พยายามยืดเหยียดเสร็จอะไรเสร็จก็พยายามกินเข้าไปก่อนช่วง 30-40 นาทีแรกหลังออกเราจะช่วยให้ มันเอาไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ไปทดแทนไกลโคเจนอะไรที่เราสูญเสียไปตอนที่เราแข่งก็ทำให้ประสิทธิภาพกล้ามเนื้อเราแข็งแรงกลับมาแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมในวันต่อๆไปทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วกว่าในวันต่อๆไป ฟื้นตัวเร็วกว่าก็จะทำให้เราสามารถ กลับมาซ้อมหนักๆเพิ่มความขีดความสามารถเราได้ค่าขึ้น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 ไปได้อีกครับถ้าเราฟื้นตัวได้เร็วไม่ต้องไปเสียเวลาพัก 2-3 วัน กว่าจะซ้อมอีกคนอื่นเขาซ้อมจนเสร็จจนพักจนซ้อมรอบที่2แล้วเราเพิ่งซ้อมรอบเดียวอะไรประมาณนี้นะครับนี่ประโยชน์ของการฟื้นฟูตัวได้เร็วประมาณนี้จ้ะก็ยังไงผู้ปกครองโค้ช หรือเด็กๆฟังก็เอาไปปรับใช้ดูนะการกินน้ำสำคัญมากๆทำให้ เราเหนื่อยน้อยลงความเคยชินจากการที่เราอด น้ำในระหว่างซ้อมไม่ได้ช่วยให้ร่างกายเรา ดีขึ้นประสิทธิภาพร่างกายหรืออะไรเราดีขึ้นมีแต่ทำให้ แย่ลงด้วยซ้ำแต่ที่มันดีอย่างเดียวคือแค่เราเคยชินแค่นั้นเองซึ่งเราไม่จำเป็นต้องชินเพราะว่าการแข่งบอลมันจิบน้ำข้างสนามได้ไม่โดนใบเหลืองนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดู